เมื่อโลกภายในของเราตื่น เราจะเปิด ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เราจะค้นพบศักยภาพอันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นจาก การเปิดเผย หรือการสั่นสะเทือนอานุภาพอันแสนมหัศจรรย์ของจิตเหนือสำนึก Super Consciousness หรือที่เราเรียกว่ามนุษย์พันธุ์ใหม่ สุดยอดมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของจิตวิญญาณ ตื่นรู้และเบิกบาน ใช้ชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ เรากำลังหลอมรวมและตกผลึก เพื่อที่จะ เจียระไนตัวเอง ในการค้นพบชีวิต ที่สุดยอดที่สุดในโลกยุคใหม่ กระบวนการของการ warp code หรือการจูนจิตที่เราเรียกว่าการ warp experience คือประสบการณ์ สำคัญที่ทำให้พวกเราทุกคนค้นพบสัจธรรมของชีวิต หรือวิธีการ ใช้ชีวิตเพื่อบรรลุถึงความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริง